รถน้ำมันแย่แน่นอน BYD ATTO 3 ประกาศลดราคาสูงถึง 340,000 บาท แบบนี้แสดงว่า BYD เล่นสงครามราคาแบบเต็มตัวเลยครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง มายรีวิว ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ คืนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนอีกเช่นเดิมนะครับ เนื่องจากว่า BYD ATTO 3 ที่เปิดตัวแพงถึง 199,900 บาทเนี่ยนะครับ จากรุ่น Standard นะ แล้วก็รุ่น Extended Range เนี่ย เปิดตัว 1,199,900 บาทเนี่ยนะครับ ตอนนี้ลดราคาสูงถึง 340,000 บาท เรียกง่ายๆว่ารุ่น Extended Range เนี่ยเหลือ 859,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะครับยังแถมฟรีฟิล์มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลดราคาลงมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ บอกกันตรงๆว่ารถน้ำมันเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับ และไม่ใช่แค่รถน้ำมันเท่านั้นนะครับ รถ EV ด้วยกันเองเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเลย เพราะว่า BYD ATTO 3 ลดราคาลงมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ ย่อมส่งผลกระทบนะครับต่อรถทุกๆ คันที่อยู่ใน segment เหล่านั้นนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าพอ BYD Dolphin นะหมดโปรปั๊บจองหมดปั๊บเมื่อวานวันที่ 30นี่นะครับ วันนี้วันที่ 1 BYD ATTO 3 เนี่ยประกาศลดราคาเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาลดราคาในครั้งนี้เนี่ยเพื่อต้องการจะไปแข่งกับใคร แล้วต้องการทำยอดขายขนาดไหนนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ เดิมทีเนี่ยนะครับรถ BYD ATTO 3 ตอนเปิดตัวมาเนี่ยก็เปิดตัวเป็นคู่แข่งของรถ segment ที่อยู่ประมาณ Corolla Cross นะครับ Honda HR-V ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย range มันอยู่ที่ประมาณ 950,000 บาทถึง 1,200,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคู่แข่งกันโดยตรงนะครับที่ทำการตลาดแข่งกันระหว่าง Atto 3 นะ Corolla Cross HR-V นะหรือว่าอาจจะรวมไปถึง Mazda 3 เลยด้วยซ้ำนะครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อตอน Atto 3 เปิดตัวเนี่ยนะครับยอดขายกระฉูดมาก เรียกได้ว่าเป็นหมื่นคันในระยะเวลาปีเดียวเนี่ยแสดงว่าได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวผมเองก็ใช้ BYD ATTO 3 นะครับ ซื้อรุ่น Extended Range ด้วย ซื้อล้าน2ทอนพันเดียวนะครับ ก็ยอมรับว่ารถเนี่ยใช้ดีจริง ๆ นะครับ อันเนี้ยให้ทุกคนได้เห็นภาพก่อนว่าเดิมทีคู่แข่งของ Atto 3 เนี่ยก็จะเป็น HRV นะครับ Mazda 3 แล้วก็จะเป็น Corolla Cross นะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ 950,000 ถึง1ล้าน2แสนบาทนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูราคาเนี่ยนะครับ รถรุ่น Honda HR-V ก่อนเนาะที่เป็น Hybrid เนี่ยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 979,000 บาทนะครับ แล้วก็ราคาตัวท็อปนะครับอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะครับ ก็ราคาใกล้ๆกับ BYD ATTO 3 รุ่น Standard เนาะ แล้วก็เป็น BYD ATTO 3 รุ่น Extended Range นะครับ ก็ใกล้ๆกันเลย ทีนี้มาดูราคาของทางด้านCorolla Cross บ้างนะครับ ราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ ส่วนราคาตัวท็อปสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 344,000 บาทนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไฮบริดแบบพรีเมียมนะครับเราจะเห็นได้ว่า Atto 3 เนี่ยเข้าตลาดมาเพื่อมาแข่งกับตลาดตรงนี้นะครับทีนี้พอลดราคาลงมาแล้วนะครับ Atto 3 เปลี่ยนคู่แข่งใหม่ฮะคราวนี้ไม่ได้แข่งกับ Corolla Cross ไม่ได้แข่งกับ Mazda 3 ไม่ได้แข่งกับ Honda HR-V แต่ BYD ATTO 3 เลือกที่จะไปแทน BYD Dolphin นั่นก็คือไปแข่งกับ Yaris Cross แล้วก็ Mazda CX-3 ครับ ซึ่ง range ราคาของคู่แข่งใน ตลาดตรงนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาท จนถึง 899,000 บาท หรือว่า 900,000 บาทประมาณนั้นนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อ Atto 3 ลดราคาลงมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ลองไป test รถแล้วจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าใจสั่นเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูราคาของ Yaris Cross ก่อนนะครับ ตัวเริ่มต้นนี่อยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ เช่นเดียวกับรถ Mazda CX-3 นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ 770,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 970,000 บาทนะครับ แต่ว่า BYD ATTO 3 เนี่ย ตอนนี้ Extended Range นะครับ อยู่ที่ 859,000 บาท ในรุ่นปี 2023 แล้วก็ New BYD ATTO 3 รุ่น Dynamic นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,900 บาทนะครับ บอกกันตรงๆเลยครับว่าปรับลดราคามาสู้กับตลาดนี้เนี่ย มันครับดุเดือดแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่เล็ง Atto 3 ไว้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะออกรถนะครับ ทีนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ผมจะเอายอดขายของรถ B segment ในปีนี้ ซึ่งยอดขายเนี่ยวัดตั้งแต่มกราถึงพฤษภาคมปี 2567 เนี่ยที่1นะครับก็คือ Toyota Yaris Cross ครับ ขายได้ไปทั้งหมด 1,721 คัน อันดับ 2 ก็คือ Honda HR-V นะครับ ขายได้ไป 7,495 คัน อันดับ 3 ก็คือ Toyota Corolla Cross ครับ ขายได้ไป 3,942 คัน และอันดับ 4 ก็คือ BYD ATTO 3 ที่ยังไม่ได้ลดราคานะครับ ขายไปได้ถึง 2,048 คัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ายอดขายของ Yaris Cross เนี่ยนะครับ ตั้งแต่มกราถึงพฤษภาเนี่ยเป็นหมื่นคันเลย แล้วคราวนี้ BYD ATTO 3 ลดราคาลงมาสู้ใน segment นี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าราคาของ BYD ATTO 3 ที่ลดราคามากถึง 340,000 บาทเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างไรสำหรับผมผมมองว่าน่าจะเป็นรุ่น BYD Seal U ที่กำลังจะเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ ผมคาดว่านี่จะเป็น segment ที่น่าจะขายอยู่ที่ประมาณ1,100,000 ถึง1,300,000 บาทนะครับ ซึ่งก็น่าจะสู้กันดุเดือดพอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง BYD นะครับได้ส่ง Dolphin เนี่ยลงไปสู้กับกลุ่ม Eco Car แล้วก็ City Car มาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยครับใครที่กำลังจะซื้อรถ EV นะ เป็นจังหวะทองโอกาสทองของคุณจริงๆนะครับที่จะได้รถคุณภาพดี ราคาไม่แพงไปนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับการลดราคาของ BYD ครั้งนี้ ไม่ใช่เฉพาะรถน้ำมันที่จะตกที่นั่งลำบาก แต่รถ EV ด้วยกันเองเนี่ยก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะ BYD เล่นลดราคา Dolphin ก่อน แล้วมาลดราคา Atto 3 ต่อ รายต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็น BYD Seal อย่างแน่นอนครับ และคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการลดราคาของ BYD ครั้งนี้พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ